สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ตัว Wahoo Headwind นะครับ ตัวนี้ก็คือพัดลมสำหรับเวลาปั่นเทรนเนอร์นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังเขาจะมีขานะครับสำหรับปรับ ถ้าปรับมุมนี้มันก็จะสำหรับวางกับพื้น แล้วก็จะพุ่งมาด้านหน้านะครับ สำหรับสเปคคร่าวๆ ก็คือความเร็วลมอยู่ที่อ่า maximum อยู่ที่ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ข้อดีของเขาก็คืออ่าความเร็วลมสามารถจะ config ได้ สาม แบบนะครับ ก็คือตาม speed sensor นะครับ ก็คือมันสามารถ pair กับ speed sensor เมื่อเวลาเราปั่นเร็วลมก็เร็วตามนะครับ หรือตาม heart rate ก็ได้นะครับ ตัว เอช อาร์ นะครับ แล้วก็อันดับ สาม ก็คือตามระบบ manual นะครับ ลมเท่าที่ผมทดสอบดูก็ค่อนข้างแรงนะครับ ตัวนี้จะเปิดนี่นี่คือเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่นะครับ ค่อนข้างแรงมากนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังสามารถ นอกจากนั้นเขายังสามารถ connect กับแอปของ Wahoo ในการ config แรงลมแล้วก็จับ pairing กับตัว speed ต่างๆนะครับ ส่วนตัวมอเตอร์จะอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นพัดลมลักษณะคล้ายๆ blower นะครับ ก็คล้ายๆกับพวกพัดลมมอเตอร์แอร์นะครับ แล้วก็ให้ความแรงแล้วก็ความเงียบค่อนข้างสูง สายสายไฟนะครับ ก็คือเป็นก็จะต้องเสียบปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ให้มาค่อนข้างยาวนะครับผม น้ำหนักไม่ค่อยเยอะ แล้วก็สามารถปรับ นะครับ มีขาปรับความสูงได้กรณีถ้าตั้งแบบแนวตรงตั้งบนโต๊ะตัวนี้ก็ปรับขาขึ้นมานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนของแอปพลิเคชันบ้าง สำหรับตัว Headwind นะครับ มันสามารถ pair กับ Heart Rate ก็ได้หรือ Speed Sensor ก็ได้ แล้วก็สามารถ pair กับตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวแอปของ Wahoo เอง เดี๋ยวผมกำลังจะเปิดให้ดูนะครับ ก็กดที่เพิ่มเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ จับคู่เซ็นเซอร์อย่างรวดเร็ว นะครับ อ่า เจอ Headwind แล้วนะครับ อันนี้ก็แตะ อันนี้ก็กดบันทึกเซ็นเซอร์ได้เลยนะครับ หรือลองดูข้อมูลเซ็นเซอร์มันก็จะขึ้น โอเค ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้เราจะสามารถปรับ เลือกเป็นความเร็วชีพจรก็ได้ ก็คือมันจะ pair กับ คู่กับตัว heart rate ของเรา หรือ speed sensor นะครับ หรือควบคุมอัตโนมัติ ตรงนี้ถ้าผมควบคุมแรงลมก็จะเปลี่ยนตามนะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ครับอันนี้ก็คือนะครับ มันก็ลมแรงนะครับ ถ้าเราปรับเบานะครับ อ่าตรงนี้มันก็จะเบาตามนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถปรับได้นะครับ ความเร็วพัดลม นะครับ ลมแรงมากนะครับ เท่าที่ลองทดสอบดู เอาเป็นว่าแรงกว่าฮาตาริแน่นอนนะครับ ตรงนี้ นี่ก็คือโดยวิธีการ setup ก็อย่างที่บอกนะครับ เลือกง่ายๆสามแอป โอเค ก็หลักๆก็มีอยู่เท่านี้นะครับ